ครับ สำหรับนะครับในตอนที่สองของเรานั้นจะมีการพูดถึงนโยบายสาธารณะด้านการเงินระหว่างประเทศ นะครับในส่วนตรงตรงนี้นะครับเราอาจจะแบ่งเรื่องออกได้อยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่องใหญ่ๆด้วยกัน ก็คือความหมายและรูปแบบของการเงินระหว่างประเทศ ระบบการเงินระหว่างประเทศ นโยบายสาธารณะด้านการเงิน และนโยบายสาธารณะด้านการเงินของประเทศไทยในบริบทโลก สำหรับในเรื่องแรกนะครับนะฮะการเงินระหว่างประเทศนั้น ก็คือวิธีการปฏิบัติทางการค้าและการธนาคารที่เป็นสื่อกลางทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ หรือเป็นกฎกติการะเบียบข้อบังคับ เพื่อควบคุม ให้การดำเนินการทางธุรกิจระหว่างประเทศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพและมีความยุติธรรม สำหรับนะครับในเรื่องที่สองของเราก็คือระบบการเงินระหว่างประเทศนั้น อาจจะกล่าวได้ว่าระบบการเงินระหว่างประเทศนั้น ก็คือโครงสร้างทางการเงินระหว่างประเทศ ที่มีองค์ประกอบสำคัญสองส่วน คือส่วนแรกนะครับสถาบันการเงินระหว่างประเทศ ได้แก่ธนาคารกลางของประเทศต่างๆ กองทุนการเงินระหว่างประเทศ และส่วนที่สองก็คือตลาดหุ้นและตลาดเงินต่างประเทศ ได้แก่แหล่งซื้อขายเงินตราต่างประเทศ และแหล่งกู้ยืมเงินทุนระหว่างประเทศ การกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ เพื่อความสะดวกในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ตลอดจนการเคลื่อนไหวเงินทุนระหว่างประเทศ สำหรับในส่วนของนโยบายสาธารณะด้านการเงินนั้น ก็อาจจะกล่าวได้ว่า นโยบายการเงินที่ธนาคารกลางของประเทศต่างๆ ได้ใช้แบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่ประเภทแรกนะครับก็คือนโยบายการเงิน แบบขยายตัว เป็นนโยบายที่ธนาคารกลางนำมาใช้กับกรณีที่เศรษฐกิจอยู่ในภาวะซบเซา การลงทุนของภาคเอกชน และการบริโภคของประชาชนอยู่ในระดับต่ำ และประเภทที่สองก็คือนโยบายการเงินแบบเข้มงวด เป็นนโยบายที่ธนาคารกลางนำมาใช้ในกรณีที่ระบบเศรษฐกิจมีความเจริญเติบโตที่รวดเร็วเกินไป สำหรับเรื่องที่สี่นะครับนะก็คือนโยบายสาธารณะด้านการเงินของประเทศไทยในบริบทโลกนั้น อาจจะกล่าวได้ว่าการดำเนินนโยบายสาธารณะด้านการเงินของไทย มีพัฒนาการที่สามารถแบ่งออกได้เป็นสามช่วงเวลาใหญ่ๆด้วยกัน ช่วงแรกนะครับก็คือภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่มีการใช้นโยบายการผูกค่าเงินบาทกับทองคำ ค่าเงินสกุลอื่น หรือกับตะกร้าเงิน ช่วงที่สองนะครับนะก็คือระหว่างพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั้น ก็ได้ใช้นโยบายการกำหนดเป้าหมายทางการเงิน และช่วงสุดท้ายช่วงที่สามนะครับก็คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบันนั้น ก็มีการใช้นโยบายการกำหนด เป้าหมายเงินเฟ้อนั่นเองนะครับ สำหรับสาระสำคัญในเรื่องแรกก็คือความหมายและรูปแบบของการเงินระหว่างประเทศนั้น การเงินระหว่างประเทศหรือว่า International Finance ก็คือวิธีการปฏิบัติทางการค้าและการธนาคารที่เป็นสื่อกลางทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ หรือเป็นกฎกติการะเบียบข้อบังคับ เพื่อควบคุมให้การดำเนินการทางธุรกิจระหว่างประเทศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพ มีความยุติธรรม โดยมีองค์ประกอบที่สำคัญก็คือตลาดปริวรรตเงินตรา เนื่องจากประเทศทั่วโลกนั้นติดต่อค้าขายโดยใช้เงินสกุลที่แตกต่างกัน จึงทำให้ต้องมีตลาดปริวรรตเงินตรา เพื่อเป็นแหล่งในการแลกเปลี่ยนเงินตรา และซื้อขายสกุลเงินทั้งหลาย ซึ่งตลาดปริวรรตเงินตรานี้มีอยู่ในทุกประเทศ และมีตลาดใหญ่ๆกระจัดกระจายอยู่ทั้งในยุโรปสหรัฐอเมริกา แล้วก็เอเชีย ซึ่งตลาดปริวรรตเงินตราตรงนี้ที่มีการ ซื้อขายแลกเปลี่ยนสกุลเงินทั้งหลาย เหล่านี้เราเรียกว่าอัตราแลกเปลี่ยน โดยแสดงนะครับจำนวนเงินสกุลหนึ่งที่ต้องมาใช้แลกเงินกับอีกสกุลหนึ่ง ตัวอย่างเช่นเงินบาทที่มาแลกเปลี่ยนกับเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง นะครับนะซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่มีความสำคัญ ทีนี้ระบบการเงินในประเทศแต่ละประเทศก็อาจจะมีรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งที่มีลักษณะเดียวกันหรือแตกต่างกัน เนื่องจากหน่วยเงินตราของประเทศหนึ่งนั้นไม่สามารถนำไปใช้กับนานาชาติได้อย่างสมบูรณ์ ก็จึงจำเป็นที่ต้องมีการสร้างเครื่องมือและวิธีการในการบริหารจัดการเงินขึ้นมา ตัวอย่างเช่นอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ ตลาดการเงิน เพื่อควบคุมปริมาณ เงินและเครดิตให้เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจและปฏิสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับประเทศต่างๆ โดยทั่วไป นะครับ ซึ่งนะครับสามารถพิจารณาได้เป็น สอง ประเด็นหลักๆด้วยกัน คือประการแรกก็คือระบบอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศที่ประเทศต่างๆใช้ เช่นระบบอัตราแลกเปลี่ยนคงที่หรือตายตัว ระบบนะครับ จะมีความยืดหยุ่นจำกัด แล้วก็ระบบที่มีความยืดหยุ่นสูงเป็นต้น ระบบที่สองนะครับก็คือลักษณะสินทรัพย์ที่ใช้เป็นทุนสำรอง ซึ่งประกอบไปด้วยทองคำแล้วก็สิทธินะครับถอนเงินพิเศษจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศ สำหรับในส่วนแรกนะครับก็คือระบบอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรานั้น ก็จะมีทั้งในส่วนของนะครับอัตราการแลกเปลี่ยนแบบคงที่หรือตายตัวนะครับนะนะครับซึ่งก็มีข้อดีข้อเสียนะครับหลากหลายเรื่องราวนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีการพูดถึงอัตราการแลกเปลี่ยนที่มีความยืดหยุ่นจำกัด นะครับนะก็จะมีตัวกำหนดในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนตัวอย่างเช่นสหภาพยุโรปก็จะมีนะครับเขาเรียกว่า European Exchange Rate Mechanism เหล่านี้เป็นต้นหรือว่านะครับ อี อาร์ เอ็ม นะครับเนาะแล้วก็สุดท้ายก็คือระบบอัตราการแลกเปลี่ยนที่มีความยืดหยุ่นสูง ซึ่งก็มีทั้งในเรื่องของระบบลอยตัวภายใต้การจัดการ มีทั้งในเรื่องของระบบลอยตัวแบบเสรี ส่วนลักษณะของสินทรัพย์ที่เป็นทุนสำรองก็จะมีทั้งในเรื่องของทองคำ เงินตราสกุลต่างประเทศ และสิทธิพิเศษ นะครับสิทธิถอนเงินพิเศษจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่มีความสำคัญ นะครับสำหรับระบบการเงินระหว่างประเทศนั้นนะครับระบบการเงินระหว่างประเทศนั้นจะหมายถึงโครงสร้างทางการเงินระหว่างประเทศ อันประกอบไปด้วยในเรื่องของสถาบันการเงินระหว่างประเทศ ซึ่งก็จะได้แก่ธนาคารกลางของประเทศต่างๆ กองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับแล้วก็ตลาดเงินทุนนะครับและตลาดเงินตราเงินต่างประเทศได้แก่ นะครับนะแหล่งซื้อขายเงินตราต่างประเทศ และแหล่งกู้ยืมเงินทุนระหว่างประเทศ การกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ เพื่อความสะดวกในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการตลอดจนนะครับการเคลื่อนไหวเงินทุนระหว่างประเทศเหล่านี้เป็นต้น นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญและก็เป็นหัวใจที่สำคัญของการอธิบายนะครับในเรื่องที่สองในส่วนตรงนี้ทั้งหมด สำหรับเรื่องที่สามนะครับนโยบายสาธารณะด้านการเงิน นโยบายการเงินนะครับถือได้ว่าเป็นเครื่องมือของรัฐบาลในการควบคุมปริมาณเงิน นะครับหรือว่าอัตราแลกเปลี่ยนและต้นทุนการเงินนะครับโดยการปรับลดหรือเพิ่มปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจที่มีผลต่อการกำหนดทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนให้แข็งค่าหรืออ่อนค่าได้ ซึ่งโดยทั่วไปการใช้นโยบายการเงินเป็นเครื่องมือควบคุมดังกล่าวนี้ มุ่งทำให้อัตรานะครับการขยายตัวของปริมาณเงินนะครับอยู่ในระดับใกล้เคียงกับอัตราการขยายตัวของผลิตภัณฑ์ประชาชาติหรือว่า จี เอ็น พี เพื่อให้อุปสงค์อุปทานของสินค้าขยายตัวในอัตราที่ใกล้เคียงกัน นะครับทีนี้นโยบายการเงินที่ธนาคารกลางใช้ส่วนใหญ่สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆด้วยกัน ก็คือนโยบายการเงินแบบขยายตัว นะครับก็คือเป็นนโยบายที่ธนาคารกลางนะครับใช้ในการเพิ่มปริมาณเงินหรืออุปสงค์มวลรวมในระบบเศรษฐกิจ ขณะอีกอันหนึ่งก็คือนโยบายการเงินแบบเข้มงวด ก็คือนโยบายที่ธนาคารกลางใช้ในการลดปริมาณเงินหรืออุปสงค์มวลรวมในระบบเศรษฐกิจ เครื่องมือในการดำเนินนโยบายการเงินสามารถแบ่งออกได้เป็นสองลักษณะด้วยกัน นะครับก็คือเครื่องมือทางตรงกับเครื่องมือทางอ้อมนั่นเอง ในอีกหัวข้อหนึ่งนะครับก็คือนโยบายสาธารณะด้านการเงินของประเทศไทยในบริบทโลก อาจจะกล่าวได้ว่านะครับตามพระราชบัญญัติธนาคารแห่งประเทศไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ก็กำหนดนะครับให้ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นมีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินนะครับนโยบายการเงิน ซึ่งก็ได้แก่การกำหนดให้คณะกรรมการธนาคารมีอำนาจในการกำหนดอัตราดอกเบี้ยมาตรฐาน และมีอำนาจซื้อขายตราสารหนี้และเงินตราต่างประเทศ รวมทั้งให้สินเชื่อแบบมีหลักทรัพย์ค้ำประกันแก่สถาบันการเงิน นอกจากนี้กฎหมายก็ยังมีบทบัญญัติในทางอ้อมให้ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นนะครับเป็นผู้ ดำเนินนโยบายการเงินโดยคำนึงถึงเสถียรภาพทางการเงิน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของความเจริญเติบโต ซึ่งเราจะสามารถแบ่งบทบาทนะครับของธนาคารแห่งประเทศไทยในการดำเนินนโยบายสาธารณะด้านการเงินออก สาม ช่วงเวลา ก็คือการผูกค่าเงินไว้กับทองคำกับค่าเงินสกุลอื่นหรือว่าตะกร้าเงิน ซึ่งอยู่ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ การกำหนดเป้าหมายทางการเงิน ซึ่งอยู่ระหว่าง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และการกำหนดเป้าหมายเงินเฟ้อ ซึ่งตั้งอยู่ตั้งแต่ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบันครับ